แอฟ ทักษอรเศร้าหนักอยากมีคนอยู่เคียงข้าง หลังจากที่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตคนรักอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นก็ดูเหมือนว่าแอฟ ทักษอรนั้นจะสวยวันสวยคืน ซึ่งต้องบอกเลยว่าถึงแม้เรื่องความรักของแอฟ ทักษอรจะไม่สมหวัง แต่เรื่องงานนั้นกลับปังสุดๆ ปัจจุบันแอฟ ทักษอรได้ใช้ชีวิตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องปีใหม่ ซึ่งน้องปีใหม่เองก็น่ารักน่าเอ็นดู ใครเห็นก็เป็นต้องหลงรัก แต่ทว่าเมื่อถามถึงความรักของแอฟ ทักษอร เจ้าตัวก็มักจะปฏิเสธทุกครั้ง และบอกว่าตอนนี้มีความสุขดีอยู่แล้ว ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของคุณพ่อและคุณแม่ ขณะที่ทางด้านคุณพ่อกำลังถ่ายรูปให้กับคุณแม่ทั้งสองคน พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า แม่แม่มีพ่อตามถ่ายรูปให้ตลอดทุกงาน มีความอิจฉาเล็กน้อย ส่วนเราต้องวิ่งไล่ตามเซลฟี่กับหนูปี ซึ่งงานนี้เมื่อทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อ ทางด้านชาวโซเชียลจึงเข้ามาแนะนำให้แอฟ ทักษอรนั้นเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่อีกด้วย โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า งื้อคุณแม่ไม่เลือกเองหรือเปล่าคะ สวยขนาดนี้ เลือกมาสองคนถ่ายรูปซ้ายขวาพร้อมกันยังได้ ผู้หญิงทั้งประเทศอิจฉาคุณแม่นะรู้ไหม ด้านแอฟ ทักษอรก็ติดตลกตอบกลับไปว่า ไอเดียดี ถ่ายชั้นขวาพร้อมกันต้องสวยสักมุมแน่ๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ